โอเคก็พร้อมแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเรามา เรียนหน่วยการเรียนรู้ใหม่กันนะครับหน่วยการเรียนรู้นี้ ชื่อหน่วยการเรียนรู้ว่าอะไรนะครับ สิ่งมีชีวิตกับ สิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวครูจะขยายให้จอใหญ่หน่อยเนาะจะได้เห็นนะครับ โอเคตอนนี้เราเห็นไหมขนาดนี้เห็นเนาะโอเคนะครับ เราพูดไปแล้ว นะครับหน่วยนี้ก็คือหน่วยใหม่เรื่องของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะครับคราวนี้สิ่งที่เราจะต้อง เรียนรู้และครูจะต้องวัดความรู้ของพวกเราเนี่ยคือเราต้องสามารถที่จะบรรยายโครงสร้างลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมนะครับกับการดำรงชีวิต การปรับตัวของสิ่งมีชีวิตนะครับในแต่ละที่แหล่งที่อยู่อาศัยได้นะครับ ข้อที่2ก็คือเราต้องอธิบายความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตนะครับว่ามันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับมีประโยชน์ต่อกันไหมนะครับอันที่3เขียนโซ่อาหาร นะครับรู้จักโซ่อาหารไหม ไม่ใช่โซ่แล้วกินได้ไม่ใช่นะครับโซ่อาหารนะครับน่าจะเคยผ่านกันมาบ้างแล้วนะก็คือจะมีเรื่องของผู้ผลิตผู้บริโภคนั่นแหละนะครับเราต้องอธิบายได้ นะครับข้อที่4ก็คือเราต้องตระหนักคุณค่าสิ่งแวดล้อมที่มีต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต นะครับต้องตระหนักคุณค่าว่ามันมีคุณค่าอย่างไรนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมที่จะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม นะครับ อันที่5นะครับข้อที่5เราต้องอธิบายลักษณะทางพันธุกรรมนะครับการถ่ายทอดจากพ่อแม่สู่ลูกทั้งของพืชของสัตว์แล้วก็ของมนุษย์ได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับแสดงความอยากรู้อยากเห็น โดยการถาม เกี่ยวกับลักษณะที่คล้ายคลึง ของตนเองกับพ่อแม่นะครับเนาะเดี๋ยวถึงหัวข้อนั้นเราก็จะมาดูกันว่าเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันอย่างไรทำไมถึงคล้ายคลึงกันนะครับ เรามาเริ่มตรงนี้กันเลยนะครับเรื่องของโครงสร้างนะครับลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่ อยู่ในแหล่งที่อยู่อาศัย นะครับ อันแรกเราก็จะพูดของพืชกันก่อนนะครับของพืชกันก่อน เนาะ พืชชนิดแรกครูขอถามก่อนนักเรียนรู้จักผักตบชวาไหม
รู้จักค่ะ
มันอยู่ในไหนผักตบชวา
อยู่ในน้
อยู่ในน้ำแล้วมันมีลักษณะเป็นไงผักตบชวา
ำ
กลมๆเกาะกันเป็นกลุ่มใช่ไหมครับนะฮะก็เป็นพืชที่อยู่ในน้ำนะครับแล้วมันลอย ไปตามน้ำนั่นเองนะครับขยายพันธุ์เร็วไหม เร็วมากนะครับทำไมมันถึงลอยน้ำได้เพราะอะไร ลักษณะลำต้นลักษณะพืชมันเป็นยังไงครับ
น่าจะเป็น
มีรากใช่ไหมแล้วก็ลำต้นเป็นไง กลมๆใช่ไหมมีโพรงอยู่ข้างในใช่ไหมครับมันเลยลอยน้ำได้แสดงว่าตรงนี้ก็คือเรารู้อยู่แล้วนะครับเนาะคือขึ้นในน้ำนะครับ ลำต้นหรือก้านมันเนี่ยนะครับก็จะพองใช่ไหมในเมื่อพองแล้วข้างในก็มี โพรงอากาศใช่ไหมครับมันก็เลยลอยน้ำได้นะครับลอยน้ำได้ดีนะครับน้ำหนักเบาแถมขยายพันธุ์ได้เป็นไงครับรวดเร็วใช่ไหมแสดงว่ามันเป็นวัชพืชด้วยไหมครับเนี่ย วัชพืชก็คือเป็นสิ่งที่มันทำลายสิ่งแวดล้อมทำลายสมดุลใช่ไหมถูกไหมครับถ้ามันเยอะเกินไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า มันอยู่ในแหล่งน้ำเยอะๆโอกาสที่จะไปติดตามคอสะพานใช่ไหมครับตามรูระบายก็เป็นไงครับ เยอะใช่ไหมน้ำท่วมใช่ไหมครับเราเคยเห็นใช่ไหมน้ำท่วมแล้วก็โอ้ต้องไปเคลียร์ผักตบชวาเพราะอะไร เพราะผักตบชวามันไปติดคอสะพานใช่ไหมน้ำไม่ไหลพอน้ำไม่ไหลเสร็จปุ๊บก็เป็นไง ท่วมบ้านเราใช่ไหม นะครับตรงนี้เรารู้จักละนะครับ พืชชนิดที่2กระบองเพชรเรารู้จักไหม
ครับ
กระบองเพชรเราเคยเห็นที่ไหนครับ บ้านในแฟงใช่ไหม ฮะบ้านใคร เหรอขุนแผนก็มีเหรอแล้วกระบองเพชรนี่มันขึ้นในไหน
ขึ้นใน ทะเลทราย
ส่วนใหญ่ที่เขาจะปลูกเนี่ยปลูกในกระบะทรายในภาชนะที่เป็นทรายใช่ไหมครับถ้าเกิดว่ามันขึ้นเองตามธรรมชาติในบ้านเราจะขึ้นเองได้ไหมตามธรรมชาติไม่มีใช่ไหมแต่เรารู้อยู่แล้วว่า กระบองเพชรมันอยู่ใน ทะเลทรายนะครับเนาะแล้วลักษณะกระบองเพชรมันเป็นยังไงอ่ะ
มีหนามครับ
มีหนามนะครับแล้วเป็นไงอีก ลำต้นเป็นไงผิวมันมันไหม
ผิวลื่นๆ
ลื่นๆใช่ไหมลื่นๆมันๆใช่ไหมครับทำไมต้องมีผิวลื่นผิวมันนะเพราะอะไร มันต้องกักเก็บน้ำใช่ไหมไม่ให้น้ำที่อยู่ในลำต้นเนี่ยมันระเหยออกไปได้ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องมีการเคลือบนะครับที่ลำต้นนะครับก็จะกักเก็บน้ำได้ดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะ นะครับของ กระบองเพชรนี่เราตอบได้ถูกต้องเลยนะครับขึ้นตามทะเลทรายนะลำต้นหนาเพื่อกักเก็บน้ำใช่ไหมครับและอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไร
ต้นมันสี
ต้นมันสีเขียวแน่นอนนะครับ แล้วก็ลักษณะเด่นของกระบองเพชรคือเป็นยังไงครับ มีอะไร มีหนามใช่ไหมต้นกระบองเพชรแทบทุกชนิดเลยใช่ไหมครับมีหนามนะครับใบมันจะเป็นหนามๆนะครับแล้วก็รากก็จะกระจายไปได้ไกลใช่ไหมทำไมถึงต้องกระจายไปได้ไกลเพราะอะไร
พ่อหา
มันต้องควานหาน้ำใช่ไหมไปเรื่อยเลยนะครับเพื่อหาน้ำนะครับแล้วก็กักเก็บไว้ในลำต้นของมันโอเคนะครับสองชนิดนี้เรารู้จัก ชนิดที่3ครูขอถามหน่อย ต้น โกงกางเคยได้ยินไหม
ไม่ครับ
ไม่เคย ต้นโกงกางหน้าตาเป็นยังไงนะครับแถวบ้านเราไม่มีหรอกมันจะมีอยู่ที่บริเวณป่าชายเลน ก็คือติดติดกับทะเลนั่นแหละใช่ไหมครับ ติดติดกับทะเลแต่ว่าส่วนใหญ่จะ อยู่บริเวณที่เขาเรียกว่าป่าชายเลนก็คือเป็น ไม่ใช่เป็นเกาะนะครับมันจะอยู่บริเวณปากน้ำ นะครับปากน้ำ หรือบริเวณ ทะเลที่เป็นลักษณะเป็นดินโคลนนั่นเองนะครับนะเขาเรียกว่าป่าชายเลนนะครับเรามาดูลักษณะมันจะเป็นอย่างเงี้ย ต้นไม้แล้วก็จะมีรากที่ว่า เป็นไงครับโอ้มันโผล่ขึ้นมาบนดินเลยใช่ไหมแล้วก็โค้งๆงอๆ ใช่ไหมครับเนาะโค้งๆงอๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ลักษณะนี้นะครับถามว่าทำไมต้องมีรากที่มันโค้งงอแล้วโผล่มาบนดินด้วยเพราะอะไร บริเว
ตรงนั้นมันเป็นน้ำครับ
นทะเลเนี่ยลมแรงไหมเราคิดว่าลมแรงไหม ลมแรง นะครับลมแรงเพราะฉะนั้นรากเนี่ยมันจะเป็นรากลักษณะที่เขาเรียกว่าค้ำจุนเพื่อยึดใช่ไหมครับต้นมันกับดินเลนนั่นเองนะครับและน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ มันจะได้ ยึดติดได้ดีนะครับ สุดท้ายนะครับ บัวเรารู้จักไหม
รู้จักครับ
มันอยู่ที่ไหนบัว อยู่ในน้ำใช่ไหมแล้ว ถามว่าน้ำลำคลองทั่วไปมันจะมีบัวไหมครับ
มีครับ
มีไหม มี หรือว่าจะอยู่ในหนองคลองบึง หรือว่าอยู่ในแม่น้ำหรือว่าอยู่ในลำธารที่น้ำมันไหลส่วนใหญ่เราจะเจอบริเวณไหนครับ
แม่น้ำ
นะแม่น้ำหรือว่าอยู่ในบึง อยู่ในคลอง บัวเนี่ยนะครับถ้าเราสังเกตดีๆ ที่มีอะไรนะ มีดินและดินนี่มันจะเป็นดินลักษณะไหน เหนียวเหนียวใช่ไหมเป็นดินโคลนใช่ไหมครับถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้น บริเวณน้ำที่มันจะเป็นดินโคลนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในหนองในบึงใช่ไหมครับน้ำมันจะไม่ไหล ใช่ไหมครับมันก็จะวนอยู่ในนั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นบัวเนี่ยมันจะขึ้นได้ดีบริเวณที่ ใต้ดินเนี่ยนะครับมันจะเป็นดินเหนียวหรือเป็นดินโคลนที่มีน้ำขังอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับเนาะส่วนลำต้นมันก็เป็นไงครับเป็นโพรงอากาศเพราะฉะนั้นบัวเนี่ยลอยน้ำไหมครับ ลอยน้ำนะใบมันก็ใหญ่ๆด้วยใช่ไหมครับก็จะลอยน้ำอันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในแหล่งที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกันตามสภาพของมันเราจะเอาบัวไปปลูกในทะเลทรายเราคิดว่าขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะครับหรือถ้าเอากระบองเพชรมาปลูกใน อ่างน้ำอย่างเงี้ย ได้ไหมโอ้โหเน่าแน่นอนเลยน้ำเยอะเกินไปมันเน่าใช่ไหมครับนะมันต้องพอเหมาะพอดี ใช่ไหมครับเนาะหรือเอาต้นโกงกางมาปลูกข้างสนามฟุตบอลดีไหม นะเตะบอลไปติดรากเลยใช่ไหมครับนะโอเคอันนี้ก็เป็นลักษณะที่มันมีความเหมาะสมนะครับของพืชแต่ละชนิดของมันเองนั่นเองนะครับอ่ะ พืชเราพูดไปละคราวนี้มาพูดถึงเรื่องของสัตว์กันบ้างนะครับ สัตว์ชนิดแรกที่ครูจะพูดถึง นะครับตั๊กแตนเนี่ย นะตั๊กแตนเราเจอบริเวณไหน ในพงหญ้าใช่ไหมในสนามหญ้าทั่วไปใช่ไหมครับเนาะ มันชอบเกาะ อะไรนะครับ ข้าวชอบเกาะใบไม้ใช่ไหมครับเนาะแต่ถ้าว่าตั๊กแตนนะครับ มันบินมา เกาะ กำแพงนี่เป็นไงเราเห็นชัดไหม เห็นชัดเลยหรือบินไปเกาะเราเคยเห็นไหมว่าตั๊กแตนเนี่ยนะครับบินไปเกาะต้น ดอกทานตะวันดอกทานตะวันมีสีอะไรครับ สีเหลืองตั๊กแตนไปเกาะบนดอกทานตะวันเราเห็นไหม หรือไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นทำไมถึงไม่ค่อยเห็นเพราะอะไรส่วนใหญ่ถ้ามันไปเกาะก็จะไปเกาะที่ใบไม้ลำต้นใช่ไหมครับทำไมไม่เกาะ บนดอกที่มันมีสีเหลืองล่ะทั้งที่มีเกสรมีน้ำหวานทำไมเพราะอะไร มันไม่ต้องการให้คนอื่นเห็นใช่ไหมถ้าว่าไปเกาะนี่โอ้โหเป็นไงครับเห็นชัดไหมชัด พอเห็นชัดเสร็จปุ๊บไอ้กี้ก็ไปละไปหยิบมาละใช่ไหมมาเล่นเลยใช่ไหม ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถามว่าตั๊กแตนมันมีตัวสีอะไรครับสีเขียวเพราะฉะนั้นมันชอบไปเกาะบริเวณที่มันมีสีเขียวเพื่อทำไม
สีเขียว กลมกลืน
ให้มันกลมกลืนพรางตัวเองเป็นนินจา ใช่ไหมครับเนาะพรางตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ตาดีๆหน่อยถึงจะเห็นใช่ไหมถูกไหมครับก็ถูกต้องละนะครับตั๊กแตนชอบอาศัยบนต้นไม้หรือใบไม้ลำตัวมันมีสีเขียวนะครับก็จะเกาะ บริเวณที่มีสีเขียวเช่นกันเพื่อพรางตัวนั่นเองนะครับ สัตว์ชนิดที่สอง ใครเคยเห็นบ้างเนี่ยหมีขั้วโลกเหนือ
ขาว
ครับ
ขาวครับ
เห็นแต่ในทีวีใครเคยเห็นตัวจริงบ้างเนี่ย มีไหมไม่มีนะครับแต่ในห้องนี้มีหมีขั้วโลกอยู่หนึ่งตัว นะตัวใหญ่สีขาวใคร อัดเหรอ ไอเดเหรอเดขาวใช่ไหมตัวก็ป้อมๆเหมือนหมีขั้วโลกเลยนะครับแต่ถามว่าหมีขั้วโลกเนี่ยนอกจากตัวใหญ่สีขาวแล้วลักษณะมันเป็นไงอีก
เล็บแหลมมาก
มีเล็บแหลม นะมีขนหนาใช่ไหมครับเดมันมีขนไหมเนี่ย มีขนแต่ขนอะไรนะกินสัตว์ด้วยกันกินปลา ทำไมมันต้อง มีเล็บด้วยทำไมขนต้องหนาด้วยเพราะอะไร
เขาป้องกันการโจมตี
ครูถามก่อนว่าหมีขั้วโลกมันก็จะอยู่บริเวณที่ขั้วโลก
ขั้วโลกครับ
หนาว มีแต่น้ำแข็งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีเล็บเพื่อเอาไว้ไหม
ก่อตีกับน้ำแข็ง
เกาะ ถ้า ไม่มีเล็บเป็นไงครับจะวิ่งไปหาปลาเป็นไงลื่นปลื้ดเลยใช่ไหมเห็นปลาอยู่ตรงนู้นหมีวิ่งควบอย่างเร็วเลยไปควบไปไหมไม่ไปเพราะมันเป็นไงลื่นใช่ไหมครับมีเล็บใช่ไหมครับแล้วทำไมต้องมีขนหนาเพราะอะไร
เพราะทำให้ป้องกัน
ทำให้อุ่นนะครับเนาะ แล้วทำไมต้องตัวขาวเพราะอะไร
เพราะความ
ถ้าตัวดำนี่ก็สัตว์ชนิดอื่นเห็นเลยใช่ไหมชัดเลยนะครับวิ่งอยู่บนพื้นน้ำแข็งสีขาวๆนะครับ ก็ถูกต้องละอันนี้ก็คือเป็นลักษณะกับโครงสร้างที่พวกเราได้ช่วยกันอภิปรายเจอกันหมดเลยนะครับนะถูกต้องหมดเลยมีขนหนานะมีอุ้งเท้าหนานะครับมีไขมันสะสมถูกต้องอันนี้คือ หมีขั้วโลกแต่เราเห็นไหมโอ้โห นะสีขาวแทบมองไม่เห็นเลยนะครับเห็นอะไรเห็นแต่จมูกกับอะไรครับ กับตาแค่นั้นเองเนาะนะครับ นะพรางตัวได้ดีมาก สัตว์ชนิดที่3รู้จักอูฐไหมครับ
รู้
นะ
จักครับ
บ้านเรามีอูฐไหม
อยู่ในทะเลทราย
ไม่มีอูฐใช่ไหมแต่ห้องเรามีอูฐไหม ไม่มีอูฐแต่มีอูฐ <laughs> มีแต่คน เพื่อนเราที่ชื่ออูฐอูฐไม่มี อูฐมันอยู่ไหน
ในทะเลทรายครับ
อยู่ที่
ประเทศอียิปต์
ทะเลทรายอยู่ประเทศอียิปต์ใช่ไหมครับ นะแล้วลักษณะอูฐมันเป็นไง
มันจะข้างหลังมันจะมีโค้งๆครับ
ข้างหลังโค้งๆเขาเรียกว่าเป็นหนอก เอาไว้ทำอะไรครับหนอกมัน
เอาไว้ให้คนขี่ครับ
เก็บ ไว้ให้คนขี่ <laughs> ให้คนขี่ กันล้มใช่ไหมจะได้มีหนอกจริงๆมันมีประโยชน์ของมันเอง เป็นลักษณะเฉพาะ ไว้เก็บกักน้ำเก็บกัก นะครับสารอาหารเพราะอะไรทะเลทรายเนี่ยหาน้ำได้ง่ายไหมยากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าว่ามันไปเจอแหล่งน้ำมันก็ดูดกินน้ำเข้าไปใช่ไหมครับแล้วก็พวก สารอาหาร ก็จะกักเก็บไว้ที่หนอกเวลามันต้องการมันก็ร่างกายมันก็ดูดซึมมาใช้นะครับถูกต้องเลยนะครับนี่ เห็นไหม พบบริเวณทะเลทรายนะครับมีขนตายาวนะทำไมต้องมีขนตายาวเพราะอะไร กันทรายใช่ไหม ทะเลทรายมีพายุทรายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นขนตาของ อูฐเนี่ยจะยาวใช่ไหมครับเพื่อ กันใช่ไหมนะครับ นะ ขายาวใช่ไหม นะครับ มีขน เกรียนทำไมต้องมีขนเกรียนทำไมไม่มีขนหนาๆเพราะอะไรโอ้โหถ้ามีขนหนาก็ร้อนแย่เลยใช่ไหมครับต้องขนเกรียนเพื่อให้มัน ระบายความร้อนออกไปได้ง่ายใช่ไหมครับเนาะถูกต้องนะครับสุดท้ายเรา พบอยู่แล้วก็คือ ปลา
ปลา
อาศัยอยู่ในไหนครับ
น้ำครับ
อยู่ในน้ำนะแล้วลักษณะมันเป็นไงปลา
มันเป็นตัวสีเหลืองครับ
มีเหงือก
มีเหงือกครับแล้วก็มี
มีครีบ
หางครับ
มีหาง
ตัวลื่น
มีเกล็ด
ตัวลื่นๆครับ
ลื่นด้วยเหม็นคาวด้วย นะ อันนี้ก็คือลักษณะปลาเรารู้อยู่แล้วนะครับเนาะ ถามว่าทำไมมีครีบมีเหงือกมันมีประโยชน์นะครับถ้าเกิดว่าเราเรียนสูงขึ้นสูงขึ้นเราจะรู้เลย
เหงือกมันจะช่วยหายใจ
ว่า เอาไว้ช่วยหายใจหางเอาไว้ทำไม
หางเอาไว้ช่วยตีตะบัดน้ำ
สะบัดน้ำให้มันว่ายไปได้ดีใช่ไหมครับโอเคอันนี้ก็แล้วทำไมมันต้องมีตัวทำไมตัวมันต้องลื่นๆอ่ะ
เพราะว่ามัน
มันต้องรักษาอะไรนะครับสมดุลอุณหภูมิด้วยนะครับแล้วก็รักษาสมดุลของน้ำ ที่จะเข้าไปในเซลล์ ที่ข้างตัวก็เป็นไงเอาไว้ว่ายเอาไว้ทรงตัวใช่ไหม <laughs> นั่นแหละนะครับถูกต้องเหมือนเลยนะครับเหมือนปลาการ์ตูนเลย <laughs> นะครับโอเคอันนี้ก็คือ เราได้เรียนรู้แล้วก็เราเข้าใจและอภิปรายร่วมกันได้นะครับเราสามารถอธิบายได้เลยนะครับตรงนี้ว่าโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะครับในชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นพืชและสัตว์เนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรเหมาะสมกับแหล่งที่อยู่อาศัยอย่างไรนะครับ โอเคก็ทุกคนก็ถือว่า ตอบครูได้ดีนะครับมีความเข้าใจนะครับเนาะ ก็จบเรื่องของ หัวข้อตรงนี้นะครับเรื่องของโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะครับ มีใครสงสัยอะไรไหมครับหัวข้อตรงนี้ไม่มีเนาะไม่มีโอเคเยี่ยมมากก็ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะครับทุกคนเนี่ยเยี่ยมมากๆเลยนะครับเยี่ยมมากๆเลยเนาะ สต็อปก่อน